ถักมาลัยโครเชต์ให้ของขวัญวันแม่กันค่ะ เริ่มจากการถัก มาลัยนะคะ เราก็จะถักเป็นดอกมะลินะคะ ถักรอบวงไปเรื่อยๆ คลิปนี้ขอถักให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าไม่เคยทำคลิปที่สอนถักโครเชต์เลย เดี๋ยวให้ไปศึกษาก่อนว่าขั้นตอนวิธีการสอนนี้เราเรียกว่าอะไรบ้างนะคะ เราก็จะถักวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ความยาวมาลัยกรตามที่เราต้องการนะคะ ถักมาลัยเสร็จแล้วเราก็จะมาถักดอกอุบะ วันนี้เราจะถักเป็นดอกกุหลาบนะคะ 3ขาก็จะมี3ดอกแล้วก็ตรงกลางเป็นถักกุหลาบ4ดอกนะคะ กุหลาบเราก็จะถักเป็นเส้นนะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่5แล้วก็คล้องกลับไปเป็น1กลีบ ทั้งหมด กุหลาบนี้จะทำทั้งหมด9กลีบนะคะ ก็ถักไปเรื่อยๆ เดี๋ยววิธีการนะคะ ขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ 9 กลีบ แต่ละกลีบก็จะมี ทั้งหมด6ช่องนะคะ เราจะถักเป็นแถวนะคะ แล้วเราก็จะมาม้วน แล้วก็สอยด้านหลังนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาม้วนเข้าจากตรงกลางนะคะ ตัดด้าย ไหมพรมให้ยาวไว้ แล้วก็จะมาใช้เข็มโครเชต์นะคะ สอยติดด้านหลังค่ะ ม้วนเข้าให้เป็นดอกนะคะ ม้วนสับหว่างให้สวยงามนะคะ แล้วก็พอ เสร็จดอกแล้วเราก็มัดปลาย ไหมพรมทั้งสองเส้นนะคะ เข้าด้วยกัน เรียบร้อยได้ดอกกุหลาบแล้ว เราก็จะมาร้อยมาลัยนะคะ เริ่มจากการร้อยอุบะนะคะ เราจะใช้ดอกรักนะคะ 3 ดอก เราก็จะร้อยทั้งหมด3ขานะคะ อุบะ ซึ่งประกอบไปด้วยดอกกุหลาบ1ดอก ดอกรัก3ดอกนะคะ แล้วเราก็จะมัดเข้ากับมาลัยนะคะ โดยที่ให้มีกุหลาบนะคะ อยู่ตรง กลางระหว่างมาลัยกับอุบะด้วยนะคะ เพื่อความสวยงาม เราก็จะได้ของขวัญ วันแม่นะคะ ให้แม่นะคะ โดยที่ไม่ต้องซื้อนะคะ แล้วก็ เป็นดอกไม้โครเชต์ที่ไม่เหี่ยวนะคะ สามารถเก็บไว้ได้นานค่ะ ส่วนวิธีการถักดอกรัก ดอกกุหลาบ แล้วก็มาลัย เดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะมัดเข้ากับตัวมาลัยนะคะ มัดให้แน่นๆเลยค่ะ จะได้ไม่หลุดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ของขวัญพร้อมเตรียมบอกรักแม่นะคะ รักแม่นะคะ จุ๊บจุ๊บ